โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรก็คือ จะมาอ่า <coughs> อะไรอะ จากที่เป็นอ่า Zombie Village หรือ Zombie NPC นะ ให้มันเป็นซอมบี้ธรรมดา เอ้ย ให้เป็นอ่า NPC ธรรมดา หรือ Village ธรรมดานั่นเองนะ เอาง่ายๆคือหมู่บ้านนั่นแหละฮะ คือชาวบ้านนะ เออ ก็คือ ทำยังไงให้มันเป็นปกติก็ไปดูเลย โอเค ก่อนอื่นคือ ประเด็นนะ ผมขอปรับ game mode อ่า เป็น game mode หนึ่งปะโถ อ่า โอเคฮะ เออ จากนั้นเราก็เข้าประตูเลยฮะ อย่าให้พวกสลามมันเข้ามานะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ คือ ผมต้องการอะไรบางอย่างนะ ที่พวกคุณไม่รู้ก็คือต้องการน้ำนั่นเองนะครับผม อ่า อืม ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย เอ้ย แล้วมันขุดได้เหรอวะ มานี่ ขอพื้นที่หน่อย <laughs> อ่า สลามมาได้ปะวะ ไม่น่าได้ โอเค จากนั้นเราก็เอามา ทำสิ่งปฏิกูล เออ เราทำแบบนี้ดีกว่า จะดูสะดวก ก็ต้องเยอะ เออ หนึ่ง สอง เรียบร้อยนะ เราก็ได้นำมาแล้ว โอ้โห ชัยโยโหฮิว ดีใจแทบตาย นี่ครับ มีเฮียสองคันละ โอเคครับ เราได้พบตึ้ง ว่าทำยังไงให้มันเป็นอ่ะ เออ เออ อย่าติแรงเนาะเราเนี่ย ทำยังไงให้มันเป็นแบบนี้นะฮะ ก่อนที่จะทำ เป็นอย่างนี้ เอาง่ายๆคือทำยังไงให้เป็น Zombie Village ก็เดี๋ยว จะสอนนะฮะ ท้าย ไม่ท้ายคลิปก็คลิปหน้านะฮะ โอเค เรามาเริ่มขั้นตอนขั้นแรก เราจะทำ แอปเปิล แอปเปิล แอปเปิลทอง แอปเปิลโกล ทำอย่างนี้เลยฮะ โอเค เรามาเริ่มทำอะไร แล้วโต๊ะครับ โต๊ะครับไม่ได้เตรียมมาครับท่านผู้ชม ปฏิแก๊ส มันเป็นสิ่งปฏิกูล โอ้โห มึงอย่าเพิ่งมา เฮ้ย มันเข้ามาได้วะ โธ่ รู้สึกว่าบ้านที่กูตกแต่งมานี่เละหมดแล้วนะ จะมืดแล้ว ไหน อันนี้ต้องจำเป็นจริงๆฮะ ไม่งั้นซอมบี้มันมาแน่นอน หนึ่ง มาไม่ได้ดี สอง สามอะโอเคเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะฮะ อันเดียวก็พอแล้วเนี่ยว่ะโอ้โหทำไมช่วงนี้กูโง่ขึ้นโง่ขึ้นโง่ขึ้นวะ หน่อย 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 โอเคแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับผม จากนั้นเราทำอะไรอ่ะ อ๋อ เรามาวางไว้ตรงกลางนะไอ้ไอ้เสียงนี่มันรำคาญจริงๆเลยไปไปไปชิวๆอ่านี่เสียงสลามก็ปล่อยมันไปนะ จากนั้นเราก็มาวางไว้ตรงนี้หนึ่ง ชิป เราไม่ซีเรียสฮะเราแค่ยืมเขามา อ่า ไม่ซีเรียสบอกไว้ก่อน นะครับผมโอเคผมได้มาแล้วฮะ happy เลย ไหมไม่ซีเรียสฮะบอกไว้ก่อนไม่ซีเรียส อ่ะอันนี้เลยอัน เอาไป อ่าลืมไปคนหน้าตาฟินก็ดูได้นะครับผม <laughs> โอเคโอเคโอเค เราได้แอปเปิลทองมาตามอันนี้ละส่วนอันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม craft กันเลย ส่วนอย่างแรกเราต้องมี Nether Wart หรือเอามาจากนรกนะฮะส่วนนี้ก็คือ อะไรวะ gunpowder นะฮะเราต้องมีแต่อันเนี้ยเราไม่น่ามีเราเราต้อง craft เอาจริงไหมโอเคเรามาเริ่มการ craft กันการ craft ก็มีหนึ่ง ใช่ปะวะสองสาม หรือโอเค เมื่อกี้ เราพอจะรู้แล้วว่าเราต้องการอะไรนะคือ เราต้องการอ่าตัว อันนี้ขอกงนิดนึงฮะ เราต้องการหาอ๋ออ๋อโอเคเจอแล้วฮะ คือมันจะเป็นจริงๆนะฮะเพราะมันเสียเวลามากซะเหลือเกินนะครับผม โอเคโอเคกลับมากันต่อนะ <laughs> โอเคขั้นแรกที่เราต้องใช้นะเรามีหนึ่ง สอง สาม เราจะได้ไอ้ที่นี่มาฮะ หรือเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้เอาก็ได้เอาให้นี่มันอยู่ข้างบนนะฮะ หรือจะทำอย่างเงี้ย เอ้าก็ขึ้นให้นี่หว่าอ๋อขออภัยฮะ ได้หมดนะฮะโอเคแล้วก็ได้มาแล้วนะฮะได้มาสองอันนะอันนึงเอาไปทำอะไรดี อ่ะให้มันแดกหน่อย เอาไป โอเคจากนั้นนะฮะเราก็ได้แบบนี้มา เราก็ต้องการแก้วสาม ขวดขวดเออ ขวดสามใบเอ้ยสามแก้วเออ เออตรงนี้ขวดสามขวดแล้วนะ หนึ่งสองสามโอเคครับผม จากนั้นเราก็มาทำตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่ซีเรียสนะแค่มาวางไว้แบบนี้นะ แล้วเราก็ ทำนี้ใส่ลงไป นะก็รอไปนะครับผม รอไปรอไป อู้อู้อู้ no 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 กูรู้มึงมันไม่ได้ กินแม่ง เราก็ทำการรอไปนะครับผม เรามาดูข้างล่างกันนะ อ่า แตกต่างกันยังไงกับ Zombie เอ็น พี ซี กับซอมบี้ธรรมดาก็คือหัวมันโตขึ้นนะฮะ แค่นั้นแหละ ดูกับหน้ามันก็ดูออกเลยนะฮะว่ามันเป็นโอ้ยพองตายไม่เอาแล้ว <laughs> กับไอเนี่ย อะไรอะ จมูกจะรู้สึกว่ามันจะฆ่าเราได้นะฮะ คือ damage มันเยอะมากเลยนะฮะ ใส่ลงไป แล้วคุณดูข้างบนเนี่ยฮะ ผมเกลียดที่สุด ผมเกลียดที่สุดเวลาผมทำแบบ map เรียบๆอย่างเงี้ย เกลียดที่สุดคือสลามที่สุดแล้วนะฮะ เกลียดที่สุดเลย นะครับผม โอเคครับผม เอ๊ะ แล้วเรา โอ้โห อย่า อย่าจ้องหน้ากูอย่างนั้น ไม่เอา อ่ะ เราได้มาแบบนี้แล้วนะฮะ แล้วเราจะทำยังไง เราจะไปยังไง แล้วก็ไม่ให้มันกินไม่ได้นะ เราก็ทำการแบบนี้ใส่ลงไป เพราะว่าถ้าเกิดทำแบบเนี้ย เราจะสามารถโยนไปไม่ได้นะครับผม หรือแบบให้มันกินไม่ได้นะ โอเคครับผม แล้วก็รอแค่รอ รอเนี่ยฮะ ใจเย็นๆ เกือบพูดใจนั่นแหละนะ โอเค เราก็เสร็จยังยังยัง โอเค เสร็จแล้วฮะ เราก็สามารถปาได้นะครับผม โอเค เรามาลองดูกัน อ่า สองอันนี้ฮะ เราไม่ใช้นะฮะ อ่า เอาไปประดับเล่น เอาไปประดับเล่น ประดับเล่น <laughs> ประดับเล่น ประดับเล่น โอเค สองอันนี้นะ เอาเอาไว้ให้ลูกหลานมึงใช้นะฮะ โอเคฮะ แดกไปเลยฮะ ไม่ต้องเกรงใจฮะ เอาไปเลยฮะ โอเค จากนั้นนะฮะ เราก็ทำการขั้นสุดท้ายที่เราต้องจะทำกันแล้วนะ โอ้ยอย่าตีนะ ก็คือการ ลงไป นะฮะผม แล้วคุณก็เอาแดก อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย เกิดอะไรขึ้น ช็อก ช็อกครับ ช็อก โอเค เดี๋ยวเราจะตัดคลิปไว้ตอนประมาณสักมันได้ตัวแล้วนะฮะ ก็คือประมาณ สี่ห้านาทีนะฮะ ขั้นต่ำห้านาทีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ไม่แน่ก็ประมาณ เจ็ดแปดเก้า นาทีนะ โอเค ไม่แน่ก็ประมาณนิดนึงนะฮะ อาจจะ สองสาม นาทีก็ได้ โอพอเหอะ โอเค เดี๋ยวเราจะผ่านไปประมาณกี่นาทีผมไม่ทราบนะ เราไปเลยครับ ฟลุ๊ป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดสุดท้ายที่เราได้ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ คือคุณอาจจะทราบเห็นอะไรบางอย่างตรง นั้นนะข้างล่างเห็นไหมฮะ อาจจะเห็น เอ็ม พี ซี ก็คือ มันทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอเยมาดูฟักเอาเฮ้ยเกิด What the fuck โอเค ไม่มีอะไรฮะ โอเค มันเป็นอย่างนี้นะฮะ โอ้โห ออกมาเลยฮะ ออกมาฮะ เชิญได้เลยครับ โอเค คือคุณจากเป็น เอ็ม คือคุณจากเป็นซอมบี้ได้กิน ได้เป็น เอ่อ เอ็น พี ซี เรียบร้อยเต็มตัวแล้วนะ เชิญเลยฮะ เชิญฮะ จะไปไหม อ่า ไปเลยฮะ อ่า ไปเลยฮะ คือคุณคือผ่านโชคดีแล้วนะฮะ คนอื่นตายหมดยกเว้นคุณนะฮะ อ่า คุณโชคดีแล้ว ขึ้นไปสิครับ มึงอยากตายหรือไง จบคลิปครับ
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long